Garmin Edge ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟแล้วก็ตัดต่อวงจรใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ สาเหตุที่ ชำรุดนะครับ เนื่องจากว่าน้ำเข้าตรงปุ่มกด สอง ปุ่มนี้นะครับ ซึ่งมีรอยฉีกขาดเข้าไปนานแล้วนะครับ อันนี้ชาร์จไฟเข้าที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ต้องต้องชาร์จในโหมดนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะชาร์จไฟเข้าได้เร็วนะครับ ก็คือโหมดที่ปิดนะครับ ดูจากกระแสที่กินนะครับ อันนี้ยัง สองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ จริงๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ควรจะ กินพลังงานน้อยมากนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นอาการของบอร์ดช็อตนะครับ สนิมนะครับ ซึ่งการซ่อมนะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนชิประบบไฟแล้วยังมีการกินกระแสไฟเยอะแบบนี้ก็บอร์ดช็อตตรงนี้ซ่อมไม่ได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ต่อสายชาร์จนะครับ ก็กดปุ่มเปิดนะครับ ก็กลับมาเปิดด้วยพลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ทางร้าน ร็อคลีไบค์ได้ทดลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แล้วก็ ไม่ได้ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ แบตเตอรี่ของเดิมไม่ได้เสื่อมนะครับ อันนี้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังพบการกินพลังงานเร็วผิดปกตินะครับ ก็คือกินอยู่ประมาณ หนึ่ง นาทีถึง หนึ่ง นาทีครึ่งต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีบางครั้งที่ต่อสายชาร์จนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์พลังงานลดลงนะครับ ถ้าพลังงานต่ำกว่า ถ้าพลังงานยังมีมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องใช้ลดลงไปเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอชาร์จแล้วถึงจะขึ้นนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เป็นที่บอร์ดนะครับ ในการประมวลผล ก็ตรงนี้เห็นไหมครับ การกินพลังงาน สองร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งมากกว่าเดิม ทั้งๆที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้แบตเตอรี่ไม่ได้เสื่อมนะครับ เป็นที่บอร์ดช็อตนะครับ ก็ตามที่รูปที่เคยลงก่อนนะครับ ว่าสาเหตุน้ำเข้านะครับ ก็รายงานให้ลูกค้าทราบนะครับ แต่ฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ยังคงทำงานได้ตามปกตินะครับ ในเรื่อง จี พี เอส แล้วก็การรับส่งสัญญาณเซ็นเซอร์ เอ เอ็น ที บวกนะครับ ก็ทำได้ดีที่สุดเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากว่า น้ำเข้าไปนานแล้ว แล้วก็ปล่อยให้ กัดที่บอร์ดจนพองเป็นสนิมนะครับ ก็ซ่อมได้ไม่ได้อันนี้ก็ต้องทดลองซ่อมนะครับ ไม่ทดลองซ่อมก็ไม่ทราบนะครับ ว่า จะออกมาเป็นอาการยังไงนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ ยินดีให้บริการนะครับ จากตอนแรกที่ ต่อสายชาร์จเนี่ย ก็จะไม่สามารถ ชาร์จ ไม่สามารถใช้พลังงานแบตเตอรี่ในการเปิดได้ เพราะว่ากินกระแสไฟชาร์จแค่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ